ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอเรื่องราวของชนาธิปสรงกระสินธ์ เขาบอกว่าแฟนบอลอุรุวะเรดไดมอนด์ และก็แฟนบอลคอนซาโดเลซัปโปโรพูดถึงชนาธิปแนวรุกไทยเกมเจลีกญี่ปุ่นนัดที่ 16 แฟนบอลอุรุวะเรดไดมอนด์นะครับแล้วก็แฟนบอลของคอนซาโดเลซัปโปโรพูดถึงชนาธิป แนวรุกไทยเกมเจลีกญี่ปุ่นนัดที่ 16นะครับก็มีแฟนบอลนะครับเข้ามาพูดถึงตรงนี้นะครับ เขาก็บอกว่าแฟนบอลอุรุวะเรดไดมอนด์เนี่ยพูดถึงแนวรุกนัดที่ 16 ว่า ความพ่ายแพ้ของคุณก็คือการเปลี่ยนชนาธิปออกจากช่วงครึ่งหลัง นะครับแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาก็บอกว่า ชนาธิปเขามีลักษณะการเล่นที่ทีมเรานั้นจะต้องระวังอย่างมากนี่ก็คือแฟนบอลของอุรุวะเรดไดมอนด์นะครับที่พูดถึงเกี่ยวกับชนาธิป ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาก็ได้พูดว่า คิดได้ไงเนี่ยไปเปลี่ยนชนาธิปออก ทีมขึ้นเกมรุกเนี่ยไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือแฟนบอลของคาชิวะเรโซนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับชนาธิปนะครับ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาก็ได้พูดว่าความพ่ายแพ้นะครับเขาบอกว่า ฉันดีใจเลยนะที่ตอนที่คุณเปลี่ยนชนาธิปออกเนี่ย ถ้าเขานะครับถ้าชนาธิปอยู่เนี่ย ทีมของเราอาจจะไม่รอดแน่หมายความว่า แฟนอุรุวะเรดไดมอนด์นะครับได้พูดเกี่ยวกับชนาธิป เขาบอกว่าเขาเนี่ยดีใจนะตอนที่ โค้ชเปลี่ยนเอาชนาธิปออก เพราะว่าถ้าหากชนาธิปอยู่เนี่ยทีมของเขาอาจจะไม่รอด อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้พูดว่าชนาธิปมีการเคลื่อนที่ที่น่าทึ่งเหมือนกันนะ แฟนอุรุวะเรดไดมอนด์ก็คอมเมนต์ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาพูดว่าชนาธิปคือผู้เล่นที่ทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่ค่อยจะชอบมากนะเขาคอยปั่นป่วนในแดนกลาง อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็บอกว่าฉันนั่งดูเกมนี้นะฉันว่าชนาธิปเนี่ยคือผู้เล่นที่น่ากลัวเลยเขามีทักษะมากมาย อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้พูดถึงว่าเขาบอกว่าฉันเพิ่งเดินทางมาดูชนาธิปลงสนามเป็นครั้งแรกดูวิธีนะครับดูแลวิธีการครองบอลเขานั้นไม่เหมือนใครจริงๆมีหน้าละถึงมีแฟนบอลชื่นชอบเขามากมายนะครับนี่ก็เป็นแฟนบอลของอุรุวะเรดไดมอนด์นะครับพูดถึงชนาธิป ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่า นั่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขานะครับในเรื่องของการเลี้ยงลูกแล้วก็มีความสมดุลของร่างกายที่แข็งแกร่งอย่างน่าประหลาดใจเมื่อช่วงปี 2018 เขาถูกเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมโดยไม่มีใครเทียบได้เลยนะครับนี่ก็คือแฟนบอลของอุรุวะเรดไดมอนด์ได้พูดถึงชนาธิปดังเมื่อสักครู่นี้ ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็บอกซัปโปโรไม่มีชนาธิป มา2นัดเลยนะแฟนบอลอุรุวะเรดไดมอนด์ได้พูดเอาไว้นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับแฟนบอลอุรุวะเรดไดมอนด์เหมือนกันนะครับก็บอกว่า ทีมที่แข่งนะครับทีมที่แข่งด้วยและไม่มีชนาธิปถือว่าโชคดี ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเป็นแฟนบอลต่างชาติก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับนักเตะเจลีกเขาบอกว่านักเตะ จากเจลีกที่เลี้ยงฟุตบอลได้ฮอตที่สุดตอนนี้ก็คือผู้เล่นคนนั้น เขาคือฉันรอชมเขา น่าจะพูดถึงชนานะครับน่าพูดถึงเกี่ยวกับชนะมากกว่า ชนะหรือเปล่านะครับมีคอมเมนต์ตอบมาชนะหรือเปล่า อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็บอกว่าเป็นอีกเกมที่น่าผิดหวัง เจช่วยไว้2ลูก2ประตูชนาธิปสลัดจากอาการบาดเจ็บครั้งแรกหลังหายไป2นัดนะ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้บอกว่าฉันอยากจะเดินทางไปชมชนาธิปด้วยตัวเองจริงๆนะนี่ก็เป็นแฟนบอลของอุราวะเรดเดมอน นะครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์นะครับ เล็กๆน้อยๆจากแฟนบอลของอุราวะเรดเดมอนแล้วก็แฟนบอลคอนซาโดเรซัปโปโร มี แฟนบอลจากคารวะเรโซด้วยนะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปชนาธิปสงกระสินเนี่ยก็จะลุ้นนะครับนำทัพคอนซาโดเรซัปโปโรออกไปเยือน สกันโทสุนะครับวันที่16กันยายนนี้เวลา 17:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับก็ พวกเราก็ไปฟัง ไปชมกันนะเป็นกำลังใจให้กับชนาธิป ซึ่งตรงนี้ก็ มีข่าวมากมายหลายกระแสนะครับเราก็ ให้เป็นกำลังใจแล้วกันนะครับตอนนี้ ส่วนมาอีก ข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวที่จะนำมาฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับเขาบอกว่าช็อก แฟนคอนซาโดเรซัปโปโรมิซ่า เนี่ย เขาบอกว่าเปิดใจหลังทีมพ่ายอุรุวะไร้ชัย9นัดติด มิชานะครับรับสภาพให้ต้นนะครับให้ต้นสังกัดพิจารณาอนาคตได้เลยคอนซาโดเรซัปโปโรต้นสังกัดของชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่อย่างสุดๆหลังไม่พบกับชัยชนะมาแล้ว9นัดติด และเพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายต่ออุราวะเรดเดมอนไป3-4กลายเป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดเป็นอันดับ2เสียไปแล้วถึง34ประตูรองจากมิสุ ชิมิสุเอฟพาร์ ล่าสุดมิชาครับมีเฮโรโปติวิชกุนซือนะครับใหญ่ทัพคอนซาโดเรซัปโปโรเนี่ยก็เปิดใจหลังทีมพ่ายอุราวะเรดเดมอน แล้วก็ไร้ชัยมาถึง9นัดติด ยอมรับสภาพพร้อมออกจากตำแหน่งกุนซือตามที่สโมสรพิจารณา เกมนี้นะครับทุกคนสู้กันอย่างเต็มที่แล้วแต่โชคไม่ดีที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ ในฐานะที่โค้ชมันรู้สึกเจ็บปวดมากถึงแม้ว่าซีซั่นนี้จะไม่มีจากการตกชั้น แต่นี่ก็คือ เขาบอกว่าแต่นี่ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ทดลองใช้ผู้เล่นดาวรุ่งเพื่อซีซั่นหน้า แต่มันก็ยากนะครับเมื่อต้องเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า แล้วก็ผมรู้ดีนะครับผลงานจะต้องถูกประเมินเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลเมื่อไม่สามารถเก็บชัยชนะได้หลายเกมติดต่อกันผมเองก็ทำเต็มที่แล้ว อนาคตจะเป็นเช่นไรขึ้นอยู่กับสโมสรเป็นผู้ที่ตัดสินใจ นะครับ แล้วก็ฤดูกาลนี้เราเสียผู้เล่นหลักนะครับ ผู้เล่นเกมหลักเนี่ยไปถึง2คนก็คือกูซุนยุนกับมุซาชิซูซูกิ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพวกเขาคือกำลังหลักสำคัญของเรานะ แต่ผมก็จะไม่เอามาเป็นข้ออ้างเพื่อแก้ตัวจากผลงานที่ไม่ดีเราต้องยอมรับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในฤดูกาลนี้ทั้งอนาคตของมิฮาโร โปโตวิชกับคอนซาโดเรซัปโปโร จะเป็นอย่างไรต้องรอดูทางสโมสรยืนยันมาเป็นอย่างเป็นทางการอีกที แล้วก็สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปคอนซาโดเรซัปโปโรออกไปเยือนซากันโทสุนะครับวันที่16กันยายนนี้เวลา 17:30 น.ตามเวลาประเทศไทย นะครับก็ แหมมันพูดยากนะ ตัวของคอนซาโดเรซัปโปโรไม่มีเลยนะครับที่จะ ตอนก่อนเนี่ยยังมีนะครับเคนตากุระเนี่ยก็เล่นในสไตล์เดียวกับ มุซาชิซูซูกิ ทีนี้มันไม่มีสไตล์นั้นเลยตอนนี้จะมีสไตล์แบบ ยิงไม่เข้ากรอบเยอะนะครับหลายคนที่เอามาใหม่เนี่ย ยิงตัวใหญ่อย่างเดียวสูงใหญ่อย่างเดียวแต่ว่ายิงไม่เข้ากรอบเลยยิงออกยิงงงมีที่จะดูแล้วสภาพดีหรือเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าดีๆก็จะมีเจโบทอยนะครับที่ ยัง มีโอกาสที่จะทำประตูได้นอกนั้นไม่มีโอกาสเลยนะครับมีขนาดเล่นยิงจ่อๆยังไม่เข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมมันโอกาสของคอนซาโดเรซัปโปโรเนี่ยโอกาสที่จะไม่ชนะ ต่อเนื่องเนี่ยมันก็มีอย่างมากมากนะ ทีนี้มาดู แฟนบอลของธีรศิลป์แดงดากันดูบ้าง เขาบอกว่าลือหนักเตรียมฉีกสัญญาธีรศิลป์แดงดานะครับ คว้าตัวจากชิมิสึเอสเพานะครับมา ธีรศิลป์แดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยเซ็นสัญญา2ปีย้ายร่วมทีมดังญี่ปุ่น ชิมิสึเอสเพานะครับเมื่อต้นปี แต่กลับไม่ได้รับโอกาสลงสนามในสีเสื้อทัพอัศวินสีส้มภายใต้การนำ ปีเตอร์นะชคามอสกี้ เท่าที่ควรเขาบอกว่าล่าสุดก็มีกระแส อย่างมากว่า หนึ่งทีมดังจากไทยลีกที่ไม่ใช่เมืองทองกำลังเดินหน้านะครับขอซื้อธีรศิลป์นะครับ ซื้อขาดด้วยสัญญาของธีรศิลป์นั้นที่เซ็นไว้2ปีกับชิมิสึเอสเพา คาดว่าจะคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมตลาดนักเตะรอบ2แต่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าจะเป็นทีมใดสุดท้าย นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเดียวธีรศิลป์แดงดาจะเป็นอย่างไร นะครับก็ต้องมาลุ้นติดตามกันนะครับจะค้าแข้งญี่ปุ่นต่อหรือ จะเป็นทีมใดที่จะได้ตัวธีรศิลป์ไปร่วมทีมต้องรอยืนยันอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับ สำหรับธีรศิลป์แดงดาตอนนี้ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าต้องพักอย่างน้อย2สัปดาห์และก็จะกลับมาลงสนามใหม่อีกครั้งในช่วงแมตช์ที่ชิมิสึเอ็นเพลจะออกไปเยือนซันเฟรชเช่ฮิโรชิมาทีมเก่าของมุ้ยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ <laughs> ถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับอย่าลืม <laughs> กดติดตามให้ผมด้วย <laughs>